HyperPixel สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับทุกคนเข้าสู่รายการ HYPER PIXEL กับผมอาจารย์ชาติวรชาติสดศรีนะครับ และวันนี้นะครับเรามีสินค้าที่จะเรียกได้ว่าช่วยให้คุณประหยัดเงินในกระเป๋าสตางค์ โดยเฉพาะในยุคที่ข้าวยากหมากแพงนะครับแหมคนที่ทำงานสายฟรีแลนซ์หรือคนที่หลงไหลชื่นชอบการดื่มเครื่องดื่มหอมๆไม่ว่าจะเป็นชากาแฟนะครับก็เรียกได้ว่าครั้นจะออกไปกินนอกบ้านทุกวันก็ราคาไม่ได้ถูกๆนะครับแต่ครั้นจะกินแบบ 3 in 1 หรือเป็นซองเนี่ยแม้ว่าจะมีราคาประหยัดแต่บางทีก็เหมือน รสชาติก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่นะเพราะฉะนั้นวันนี้เราจึงนำเสนอนะครับเครื่องชงกาแฟนะครับให้คุณสามารถดื่มด่ำกับความหอมอร่อยของกาแฟในออฟฟิศในบ้านของคุณโดยที่ประหยัดเงินในกระเป๋าของคุณนั่นเองครับและสำหรับเครื่องชงกาแฟที่ผมพูดเนี่ยวันนี้เราขอเสนอเครื่องชงกาแฟจากค่ายที่มีชื่อว่า Electrolux ครับ และตอนนี้นะครับเครื่องชงกาแฟของค่าย Electrolux ก็อยู่ตรงหน้าของคุณผู้ชมแล้วนะครับและนี่ก็คือ Creat 4 Coffee Maker นะครับจากค่าย Electrolux ซึ่งถือได้ว่าเป็นเครื่องชงกาแฟสดที่บ้านนะครับราคาก็ถูกมากๆเลยนะครับเพราะราคาอยู่ประมาณ 1,500-1,600 บาทประมาณนี้บวกลบนิดหน่อยสามารถสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์นะครับในออนไลน์แพลตฟอร์มของทาง Lazada นะครับใครมีแอปเคยลบแอปดาวน์โหลดมาใหม่ได้นะส่วนใครที่มีเว็บไซต์สามารถซื้อได้ด้วยเช่นเดียวกันอันนี้ผมสั่งมาจาก Lazada เนี่ยส่งมาก็โดยรวมก็ไม่ได้เสียหายอะไรมากนะครับมีการห่อการกระแทกมาเล็กน้อยแต่ตัวนี้จะมีโดนจิ้มเป็นรู <laughs> นิดหน่อยนะเป็นเรื่องปกติของการขนส่งแต่ตัวเครื่องในยังสมบูรณ์ใช้งานได้ดีนะครับแล้วเดี๋ยวมาแกะกล่องและแน่นอนวันนี้เราจะมาสาธิตให้คุณผู้ชมได้ดูด้วยนะครับว่าวิธีการใช้งานมันยากง่ายแค่ไหนนะครับแล้วชงมาแล้วจะ work หรือไม่ work นะครับซึ่งแน่นอนหลายๆคนอาจจะอยากซื้อเนาะแต่ว่าอาจจะกลัวใช้ไม่เป็นนะอันนี้เป็นแบบใช้ง่ายเป็นลักษณะคล้ายๆแบบ brew coffee อ่ะเป็นต้มออกมาเป็นเหยือกเหมือนตามโรงแรมไม่ได้เป็นแบบ coffee ที่เป็น espresso machine ที่จะต้องมีกรวยมีมา tamp แล้วก็มานั่งบิดล็อกตีฟองนมอันนั้นก็จะ pro ไปใครที่จะใช้แบบนั้นก็อาจจะเหมาะกับคนที่มีความรู้ในเรื่องของการชงกาแฟคราวนี้นะครับเราจะมาลองทำการแกะกล่องไปด้วยกันนะครับพอเมื่อเปิดฝาด้านบนแบบนี้นี่เรียบร้อยแล้วเราก็หยิบออกมาก็จะมีคู่มือนะครับซึ่งก็จะมีใบรับประกันของสินค้าด้วยนะครับซึ่งเขารับประกันการซ่อมและก็งานอะไหล่เนี่ย2 ปีนะครับนี่ศูนย์ไทยนะเพราะฉะนั้น Electrolux โรงงานอยู่ในไทยนะครับไม่ต้องกลัวเลยถัดมานี่ฮะก็จะมีคู่มือนะครับมีไทยจีนอังกฤษญี่ปุ่นครบเลยฮะก็เรียกได้ว่าสวยงามครบถ้วนนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยในนี้ตรงหน้าปกมันเขียนนะครับว่าไอ้เจ้า Creat 4 Coffee Maker เนี่ยมันมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด2โมเดลนะครับที่เขาเขียนไว้จะมีรุ่น E4 MC1 20SS กับ E4 MC1 30SS นะครับก็น่าจะมีความแตกต่างในเรื่องของขนาดของตัวเครื่องแล้วก็ความจุน้ำนะครับแต่ตัวที่เราสั่งมาเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าเป็นรุ่นไหนเดี๋ยวขอดูนิดหนึ่งเนื่องจากว่ามันมีชื่อรุ่นที่คล้ายๆกันนะครับซึ่งที่เราได้มานะครับก็จะเป็น E4 MC 1 20SS แสดงว่ารุ่นนี้เป็น 20SS นะครับคราวนี้มาลองแกะกันดีกว่าโอ้เครื่องมาเริ่มเลยระวังหล่นแตกนะข้างในมันมีตัวโถที่ใส่ตัวกาแฟเป็นโถนิรภัยนะครับต้องระวังด้วยก็จะเห็นว่ามีกล่องเล็กๆน้อยๆนะฮะลองมาดูกันโอ้แน่นแน่นปาบอ๋อตัวนี้มันเป็นฝาครอบเครื่องนะครับไม่มีอะไรมากนี่ฮะตัวเครื่องนอนอยู่ในนี้ดึงออกมาเลยว้าวว้าวโอ้สวยกว่าที่คิดนะฮะนี่เลยเอื้อ นี่ต้องระวังนะฮะเวลาเปิดขึ้นมาในกล่องไม่มีอะไรแล้วนะครับเอาออกได้เลยและตอนนี้นะครับเจ้าตัวเครื่องชงกาแฟของ Electrolux นะครับก็อยู่ตรงหน้าของพวกเราแล้วอย่างแรกที่เห็นเนี่ยโอ้โหตัวเครื่องเอาเรื่องเหมือนกันนะเพราะตัวเครื่องเนี่ยจะมีความสูงจะอยู่ที่ประมาณ344มิลลิเมตรนะครับเรียกได้ว่าประมาณใบบรรทัดนิดๆเลยทีเดียวนะครับก็ถือว่าสูงเอาเรื่องถ้าเทียบกับตัวผมนะในขณะเดียวกันตัวเครื่องก็อยู่ขนาดไม่เล็กไม่ใหญ่นะในราคาพันกว่าบาทได้เครื่องขนาดนี้โอเคขนาดเครื่องเนี่ยทำให้ผมจินตนาการนึกถึงเครื่องทอดไร้น้ำมันคล้ายๆกันเลยหม้อทอดไร้น้ำมันหน้าตาคล้ายๆกันเลยตรงนี้นะครับจะมีห่อกระดาษมาอย่างดีให้ค่อยๆแกะอย่างระมัดระวังนะครับเพราะมันเป็นที่เก็บของเจ้าตัวโถนะครับของตัวโถนิรภัยถึงเขาจะบอกว่าเป็นโถนิรภัยเนี่ยแต่เราก็ไว้ใจไม่ได้นะครับเพราะถ้าตกยังไงผมว่ามันก็แตกแหละมาดูในส่วนของตัวสายไฟนะครับสายไฟจะเป็นความยาวประมาณ 90 เซนติเมตรนะครับก็เรียกว่าสายหนาอย่างดีนะไม่ต้องกลัวสัญญาณไฟมีปัญหาหรือไฟไม่น่าเชื่อถืออันนี้บอกให้เลยสายไฟค่อนข้างดีนะครับดูแข็งแรงตรงปลายของหัวของสายไฟเนี่ยเป็นหัวกลมแบบ3ขานะครับมีสายกราวด้วยนะครับไอ้เจ้าตัวนี้มันก็จะเห็นได้ชัดนะครับว่าไอ้เจ้าตัวขาของมันเนี่ยนะฮะนิวตรอนโปรตอนของมันเนี่ยแล้วก็เจ้าตัวที่เป็นขาแบบนี้มันเป็นลักษณะปลั๊กที่เป็นรูกลมใครที่ที่บ้านอาจจะเป็นปลั๊กแบบเก่าอยู่หรือเป็นขาที่เป็นขาแบนนะครับตัวนี้สามารถซื้ออะแดปเตอร์มาใส่ได้นะครับแต่ว่าเขาไม่ได้มีแถมให้มาเป็นขากลม3ขาแบบนี้ระวังให้ดีแล้วกันถัดมานะครับก็มาดูในส่วนของเจ้าตัวโถนะครับโถกาแฟตัวนี้เอาไว้กักเก็บตัวกาแฟที่ชงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับข้างในเนี่ยจะมีตัวถ้วยนะครับที่เป็นลักษณะเหมือนโลหะนะครับด้ามจับเป็นพลาสติกนะครับแล้วก็มีตัวกดเปิดด้านบนแต่ตัวนี้เขาแปะสกอตเทปไว้นะซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยจะเอาไว้รองตัวกาแฟที่ทำการกลั่นนะครับ blend ออกมากลั่นออกมาเป็นน้ำหยดๆลงมาเข้ามาในตัวนี้และตรงฐานตัวนี้จะเป็นฐานอุ่นกาแฟให้มีความร้อนมีความอุ่นตลอดเวลาและเขามีระบบนะครับเป็นวัสดุที่ป้องกันการเกาะติดบางทีมันมีเหมือนกันนะเศษกาแฟน้ำกาแฟมันหกไปใช่ไหมพอมันโดนความร้อนมันเหนียวมันเหนอะแล้วมันก็ติดแงกทำให้มันดึงไม่ออกแล้วโหลมันก็จะพังนะแต่อันนี้ก็มีผิวสัมผัสที่ป้องกันการเกาะติดนะครับของเจ้าตัวโถนั่นเองตัวโถเนี่ยนะครับสามารถรองรับได้สูงสุดถึง12แก้วกาแฟนะครับในขนาดของแก้วที่125มิลลิลิตรนะครับเรียกได้ว่าสามารถรองรับได้สูงถึง12แก้วแต่ว่าตัวเครื่องเนี่ยเขาจะมีการ standby น้ำนะครับอยู่ที่ประมาณ 1.5 ลิตรนะครับแต่ในการชงจริงเนี่ยมันใช้ไม่ถึงหรอกสามารถชงได้อยู่หลายครั้งนะครับซึ่งเดี๋ยวเข้ามาดูในส่วนของรายละเอียดสัดส่วนในการเติมน้ำการชงในแต่ละรอบอีกทีหนึ่งแต่ที่แน่ๆตอนนี้จะเห็นว่าโถเนี่ยเจ๋งมากนะครับเพราะว่าเป็นโถที่มี ความสวยงามนะครับตัวคาดเป็นโลหะด้ามจับเป็นพลาสติก ABS อย่างดีแล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับมีระดับบอกปริมาณของน้ำแต่เขาบอกมาในลักษณะเป็นรูปของแก้วกาแฟนะตรงนี้นะอย่างเช่นถ้าเราเข้ามาดูใกล้ๆเนี่ยมี4มี6มี8มี10มี12แก้วนะครับเรียกได้ว่าปริมาณกินกันทั้งออฟฟิศกันเลยทีเดียวใครที่เป็นสายกินกาแฟไม่เข้มมากอารมณ์คล้ายๆอเมริกาโน่กินแบบเจือจางหน่อยๆชิมเรื่อยๆกรึบๆกันทั้งวันทำงานทั้งวันแก้ง่วงผมบอกให้เลยโดนเหยือกนี้เข้าไปนี่ยันเช้า <laughs> ทีนี้มาดูตัวเครื่องกันดีกว่าครับตัวเครื่องเนี่ยถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับเพราะว่าตัวเครื่องนั้นมีวัสดุ สมกับเป็น Electrolux นะคุณตอนนี้อย่างแรกที่เราเห็นเนี่ยคือเครื่องมันสวยมากนะครับดูแพงมากไม่น่าเชื่อว่าพันกว่าบาทตัวเครื่องนั้นเป็น stainless steel นะครับ แข็งแรงทนทานเรียกว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับด้านข้างมีการบอกปริมาณน้ำที่บรรจุอยู่ด้านหลังนะครับตัวนี้จะเป็นที่บรรจุน้ำนะครับก็จะมีปริมาณน้ำบอกนะครับว่าเพียงพอต่อการใช้งานกี่แก้วซึ่งจะพบว่าถ้าเราใส่น้ำเยอะที่สุด 1.5 ลิตรเนี่ยมันจะได้ประมาณ 12 แก้วนะครับในขณะเดียวกันตัวด้านหลังของเครื่องไม่มีอะไรมากด้านหน้าจะมีเพลทร้อนนะครับนี่ตรงนี้ดึงออกเลยว้าสวยอ่ะดูดีข้างบนนี้จะเห็นว่ามันเป็นลักษณะของหัวสปริงนะครับเอาไว้สำหรับเอาเจ้าตัวถ้วยเนี่ยไปรองแล้วมันก็จะทำการดันกันเองนะครับเป็นหัวสปริงเนี่ยเด้งขึ้นเด้งลงได้นะครับถอดออกมาเช็ดล้างทำความสะอาดได้ง่ายนะครับสำหรับรุ่นนี้ด้านหน้าเนี่ยจะมีปุ่มกดนะครับจะเป็นปุ่มสวิตช์ปิดเปิดกับปุ่มที่เขียนว่าอโรมานี่ไม่ใช่อโลวาน่านะอโลวาน่าเนี่ยมันปลามังกรอันนี้จะเขียนเลยนะครับว่าเป็นปุ่มเปิดปิดและปุ่มอโรมานะครับถ้าเกิดคุณเปิดปิดธรรมดามันก็จะชงกาแฟตามปกติเลยนะครับแต่ทันทีที่คุณกดปุ่มอโรมาเนี่ยเขาเคลมมาว่าจะทำให้กาแฟของคุณนั้นมีกลิ่นมีรสสัมผัสที่ลึกซึ้งและก็หนาแน่นขึ้นนั่นเองเฮ้ยอันนี้ตรงนี้ต้องลองนะไม่รู้เหมือนกันว่าออกมาแล้วราคาคุยหรือว่าออกมาแล้วรสชาติดีจริงอย่างไรมาดูด้านบนดีกว่าครับด้านบนเหมือนจะเป็นฝานะครับ นี่ในนี้มีแปะสติ๊กเกอร์นะครับด้านบนสุดนะครับเขียนไว้อย่างชัดเจนนะครับว่าประกัน 2 ปีนะครับจาก Electrolux นะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะครับแหมยี่ห้อนี้เขาไม่ธรรมดานี่นะฮะด้านนี้จะเขียนไว้อย่างสวยงามชัดเจนนะครับว่าประกัน 2 ปี Electrolux ด้านหลังตัวเครื่องไม่มีอะไรมากนะครับมีเพียงแค่ หัวน็อตนะตรงนี้เดานะน่าจะเป็นหัวน็อตเอาไว้สำหรับไปยึดไปแขวนนะครับกรณีที่คุณไม่อยากตั้งพื้นแต่ผมแนะนำว่าตั้งพื้นดีกว่านะเนี่ยเพราะเดี๋ยวมันจะต้องเอาตัวโถไปตั้งเนี่ยอันตรายนะครับเอาตัวนี้นะครับไปยึดน่าจะง่ายที่สุดตรงนี้นะครับที่เห็นเป็นกลวยๆลงมาตรงนี้ไม่ใช่ถังขยะนะครับตรงนี้คือตัวกรวยกรองนะครับของตัวเครื่องนะครับซึ่งหลายคนอาจจะตกใจเอ๊ะมันใช้กรองแบบนี้เหรอนี่ถอดให้ดูเลยเห็นไหมนี่สามารถถอดออกมาล้างได้นะครับทีนี้บางคนก็สงสัยใช่ไหมฮะว่าเอ๊ะตกลงอันนี้คือถ้วยกรองเหรอแล้วถ้าเกิดถ้วยกรองอย่างนี้มันจะกรองกากกาแฟได้ยังไงนะครับกากกาแฟก็จะไหลไปตามข้อต่อตรงนี้หกออกไปข้างนอกหรือไปโดนเข้าไปในโหลทำให้มีเศษกากกาแฟอยู่ด้วยหรือเปล่าแน่อันนี้จำเป็นต้องใช้เจ้าตัวกระดาษกรองนะครับซึ่งเหมือนการชงกาแฟสดทั่วไป เหมือนกันชงกาแฟดริป อันนี้เขามีกระบอกแต่ตัวกระบอกนี้ไม่ได้เป็นตัวกรองนะครับ เพราะฉะนั้นผมแนะนำเลยกดที่ลิงก์ซื้อเจ้าตัวนี้แล้วก็ซื้อไส้กรองกระดาษเดี๋ยวผมใส่ลิงก์ไว้ให้แล้วกันสั่งมาเลยทีเดียวคราวเดียวจะได้ไม่ต้องหงุดหงิดเสียอารมณ์ว่าสั่งมาแล้วอยากจะกินต้องไปรอกรวยกระดาษรอกรวยสแตนเลสมันมีทั้งแบบกระดาษและสแตนเลสถ้าเป็นสแตนเลสต้องถอดล้างทุกครั้งใช้ได้หลายๆครั้งก็ดีแต่สำหรับกรวยกระดาษใช้แล้วจบโยนทิ้งไปเลยโอเคซึ่งเดี๋ยวกรวยกระดาษตัวที่มีคุณภาพดีหน่อยเนี่ยเดี๋ยวผมใส่ลิงก์ไว้ให้อันนี้นะครับก็จะมาใส่ในลักษณะแบบนี้นะครับใส่ให้มันสนิทเข้าไปในเบ้านะครับ เห็นไหมนี่จะใส่เข้าไปเนียนๆอย่างนี้เลยส่วนตรงนี้ข้างซ้ายขวาอันนี้จะเป็นที่เติมน้ำนะครับนี่ข้างซ้ายขวานะครับเติมน้ำเทเข้ารูข้างๆนี้ได้เลยนะครับแล้วมันจะมีตัวหลอดนะครับคอยดูดน้ำเข้าสู่ระบบในการเอามา steam หรือก็เอามาปล่อยน้ำเห็นไหมเนี่ยจะมีการดูดขึ้นมาแล้วมาปล่อยทางรูนี้นะแล้วน้ำที่ต้มเดือดเนี่ยที่มันเดือดแล้วจะล้นขึ้นมาแล้วก็หยดลงไปบนกาแฟคล้ายๆกับการทำดริปกาแฟหรือทำดริปกาแฟมือนั่นเองแบบเดียวกันเลยหลักการเดียวกันแล้วก็จะเป็นน้ำออกมาเป็นหยดๆซึ่งตัวนี้มันจะประกบกันกับตัวด้านฝาของตัวถ้วยกาแฟเสร็จแล้วมันก็จะหยดลงไปข้างล่างไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ไม่เหมาะกับคนรีบหิวกาแฟนะถ้าหิวกิน 3 in 1 ไปก่อนน่าจะ work แต่นี้ใช้เวลาไม่นานครับเดี๋ยวมาลองดูกันแล้วพอเมื่อหยดเสร็จเต็มเสร็จเครื่องตัดการทำงานคราวนี้คุณก็สามารถดื่มด่ำกาแฟกันได้ทั้งบ้านนะครับกินกันไปเรื่อยๆนะฮะกินกันให้ตาแข็งอยู่กันยันเช้าเลยตัววัสดุของเจ้าตัวโหลเนี่ยนะฮะเขาเป็นโถกระจกนิรภัยนะฮะซึ่งเขาก็มองว่าแข็งแรง เคาะดูก็โอเค เสียงไม่ก้องแก๊งนะแต่อย่าให้ตกนะอันนี้เวลาล้างเวลาจัดเก็บระวังนิดนึงนะฮะแต่ก็ทำมาวัสดุดีนะแข็งแรงตัวฝาปิดด้านบนก็เป็นพลาสติกเบาๆนะครับไม่น่าจะทำให้กระจกแตกง่ายๆนะครับอันนี้ก็ถือว่าดีข้างในนี้จะมีตัวช้อนตวงนะครับซึ่งช้อนตวงนี้เอาไว้ตักกาแฟที่บดแล้วย้ำนะครับกาแฟที่บดแล้วถ้าใส่เป็นเม็ดๆตัวนี้ไม่มีระบบบดนะครับไม่มีระบบบดนะครับตัวนี้จะใช้สำหรับการตักกาแฟ1 cupping แบบนี้เลยเทลงไปนะครับแต่ต้องใส่กรวยก่อนนะครับเทลงไปแล้วก็ปิดเปิดเครื่องนั่นเองครับง่ายมากๆถ้าใครอยากให้กาแฟหอมเป็นพิเศษก็กดปุ่ม Aroma คราวนี้นะครับเรามาพูดถึงเจ้าตัวกรวยกระดาษนะครับซึ่งอันนี้ผมสั่งซื้อมาใน Lazada เช่นเดียวกันนะครับซึ่งอันนี้เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้กันผมอ่านมาหลายคอมเมนต์แล้วเขาบอกร้านนี้ work นะครับแล้วก็วัสดุดีเนื้อดีนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดส่งไวด้วยจะได้ไม่ต้องเสียเวลารอนะเครื่องมาแล้วยังไม่ได้เจ้าตัวไส้กรองนี่บางทีมันก็น่าหงุดหงิดนะครับนี่นะเวลาเอาออกมาเนี่ยเขาก็จะมีแพ็คสุญญากาศกันฝุ่นไว้ให้แบบนี้หยิบออกมา1ชิ้นนะครับนี่เห็นไหมหน้าตามันจะเป็นกระดาษแบบนี้นะครับแล้วมันก็จะกางออกมาได้นี่นะอันนี้เท่ากับ2แผ่นเลยนะโอ้แสดงว่าใน1ปึงนี่หนามากเลยครับเพราะนี่ความหนาประมาณเกือบ2นิ้วเลยนะโอ้โหหนามากนะครับเยอะมากๆนะครับตัวนี้นะครับเราก็จะทำการคลี่ออกมากางออกมาแบบนี้นะครับซึ่งปกติเวลาเขาดิฟมือใช่ไหมเขาก็จะต้องมีการเทน้ำร้อนก่อนรอบหนึ่งไปรอบๆตัวกรวยกระดาษเพื่อเป็นการล้างกรวยนะครับในกรณีที่กรวยอาจจะมีใยกระดาษมีสิ่งแปลกปลอมอะไรต่างๆรวมไปถึงให้กระดาษได้รับการดูดซับน้ำนะครับเพื่อเตรียมพร้อมที่จะนำผ่านปริมาณน้ำนะครับเพราะถ้าเกิดน้ำเนี่ยมันไหลผ่านช้าเกินไปเนี่ยกาแฟอาจจะขมได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่ากรวยที่มัน รูระบายเยอะเกินไปหรือกาแฟที่ออกมาค่อนข้างจะบีบอัดมาน้อยเนี่ยบางทีอาจจะทำให้รสชาติเนี่ยได้ไม่เต็มที่นั่นเองเห็นไหมพอเมื่อตรงนี้เสร็จนะครับเราก็จะพบว่าข้างในกรวยเนี่ยเห็นไหมตัวนี้นะครับที่เราจะมาใส่เขาจะเอาตัวที่เป็นจุกนะครับเด้งๆเนี่ยไว้ข้างหน้าของตัวเครื่องนะครับแล้วก็เอากรวยเนี่ยนะครับยัดเข้าไปแบบนี้เลยครับโอ้พอดีเป๊ะโอ้โหนี่ออกมาอย่างกับสร้างมาเพื่อกันเลยนะ <laughs> นี่ออกมาพอดีเป๊ะเลยนะครับเนี่ยนะใส่เข้าไปแบบนี้เลยนะครับแล้วคุณค่อยเอาช้อนเมื่อสักครู่นี้ตวงปริมาณกาแฟผงใส่ลงไปแล้วก็เติมน้ำแค่นั้นเองและที่เหลือก็รอเวลานะครับให้น้ำเดือดแล้วน้ำจะค่อยๆล้นแล้วก็หยดลงไปทำให้ไหลผ่านกาแฟของคุณลงมาเป็นกาแฟข้างล่างอย่างที่ให้คุณพร้อมทานนั่นเองโอ้โหง่ายมากอะเรียกได้ว่าไม่ต้องมี skill ทำเอสเปรสโซ่ชงคาปูชิโน่ไม่ต้องคำนวณอะไรเยอะแยะทำตามสูตรสำเร็จเดี๋ยวลองดูว่าแล้วตอนนี้เราก็พร้อมแล้วเราจะมาลองทดสอบนะครับโดยการใช้เจ้าตัวกาแฟอันนี้ได้มาจากเวียดนามนะซื้อไว้นานแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่ารสชาติจะเพี้ยนไปแค่ไหนหรือว่าอร่อยหรือไม่อร่อยเดี๋ยวลองกินดูแล้วกันว่างๆเนี่ยใครคนไหนมีตังค์นะก็ลองไปซื้อกาแฟแพงๆที่อยากจะกินมาลองชงดูก็ได้นะที่ตามร้านเขาก็มีขายนะไม่ว่าจะเป็นกาแฟขี้ชะมดกาแฟขี้ช้างกาแฟขี้คน <laughs> ไม่มีอันนี้แต่กาแฟขี้ชะมดนะคัดมาแล้วขี้ล้วนๆกาแฟไม่มี <laughs> ไม่ใช่กาแฟคัดกาแฟขี้ชะมดลองไปดูเขาบอกว่ามันแพงเขาบอกมันอร่อยก็ลองดูแต่วันนี้อาจจะเป็นตัวนี้สบายๆง่ายๆนะผมไม่รู้เหมือนกันเขาบอกเป็นกาแฟ number one นะเป็นชื่อแบรนด์นะ number one coffee เดี๋ยวมาลอง test กันว่ามันชงออกมาแล้วใช้งานได้จริงหรือเปล่าครับคราวนี้นะครับเราจะมาลองทำการชงกาแฟด้วยเจ้าตัวเครื่องของ Electrolux ตัวนี้นะครับซึ่งเลือกเจ้าตัวนี้เขาให้ช้อนมาเรียบร้อยแล้วไม่ต้องไปหาซื้อนะครับอยู่ที่ว่าคุณต้องการใช้กาแฟเท่าไหร่สามารถตักตั้งแต่2ช้อนตวง4ช้อนตวง6ช้อนตวง8ช้อนตวงตามสะดวกได้เลยในขณะเดียวกันปริมาณความเข้มข้นก็จะขึ้นอยู่กับตัวน้ำที่เราเติมเข้าไปด้วยเช่นเดียวกันเช่นถ้าเกิดเราไม่อยากให้มันน้ำออกมาแบบโอ้โหเยอะแยะเต็มโถตอนนี้เลยอ่ะแบบเยอะมากคุณก็สามารถนะครับเติมน้ำตามจำนวนแก้วจริงๆที่คุณกินก็ได้แล้วก็ใส่ผงกาแฟไปซึ่งอันเนี้ยส่วนใหญ่คุณผู้ชมซื้อไปแล้วเนี่ยกาแฟแต่ละสูตรที่คุณเลือกจะเป็นอาราบิก้าเป็นโรบัสต้าความเข้มข้นรสชาตินะครับรวมไปถึงการคั่วอ่อนคั่วแก่จะมีผลต่อความขมต่อความเปรี้ยวความหอมของกาแฟแตกต่างกันเพราะฉะนั้นซื้อมาแล้วอยากจะรู้ว่ากาแฟต้องใช้สัดส่วนเท่าไหร่กินให้อร่อย 1. เลือกกาแฟตักจำนวนช้อนตามที่คุณต้องการเทใส่กรองอย่าลืมนะครับต้องใส่กรองกระดาษด้วยนะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะมีกากกาแฟอยู่ข้างในเครื่องอันที่2เติมปริมาณน้ำในปริมาณที่เหมาะสมเสร็จแล้วนะครับเพราะเมื่อคุณลองดื่มนะครับคุณก็จะพบว่าปริมาณที่มันดื่มเนี่ยมันเข้มข้นไปมันมากไปมันน้อยไปเสร็จแล้วค่อยทำการปรับสัดส่วนทั้งกาแฟแล้วก็ปริมาณน้ำให้เหมาะสมนั่นเองครับเรียกได้ว่าถ้าเกิดเน้นคนกินจำนวนมากกาแฟไม่ต้องแบบเอาเข้มข้นระดับเดินกันดีดกันทั้งคืนเนี่ยก็ทำให้มันเจือจางเหมือนกาแฟตามโรงแรมนะครับรสชาติก็จะกินสบายๆเหมือนน้ำชาเนี่ยแหละแต่เป็นกาแฟออกแนวอเมริกาโน่ดื่มได้เรื่อยๆจิบได้ทั้งวันก็แนะนำว่าให้ใส่ปริมาณกาแฟนะครับประมาณสัก4ช้อนนะครับแล้วก็น้ำเนี่ยใส่เข้าไปเลยครับประมาณ1ลิตรอันนี้ก็จะได้กาแฟที่ยังได้กลิ่นกาแฟแล้วก็รสชาติอยู่ในเกณฑ์รับได้แต่ถ้าเกิดใครที่อยากจะทำกาแฟให้มันมีความเข้มข้นมากๆเนี่ยอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยมันไม่เหมือนเครื่องแรงดันนะครับไม่เหมือน moka pot นะครับเพราะฉะนั้น มันจะไม่มีทางเข้มข้นออกมาเป็นเอสเปรสโซ่ช็อตแบบเข้มๆทำแบบนั้นไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะทำขนมทำเครื่องดื่มหวานเย็นใส่โกโก้ใส่ลาเต้ใส่นมต่างๆอันนี้อาจจะยังไม่ตอบโจทย์นะครับเพราะเป็นเครื่องคนละประเภทกันเคลียร์แล้วนะก่อนอื่นเลยนะครับเราจะใช้โหลแบบนี้ไม่ต้องเติมน้ำนะครับใช้โหลแบบนี้เปล่าๆยัดเข้าไปในเครื่องเลยครับตัวนี้หัวมันจะไปตุยๆแบบนี้นะมันจะยัดแล้วมันจะแน่นๆแล้วมันจะล็อกเข้าไปในล็อกของเขาพอดีไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับถัดมาครับตัวเครื่องนะครับเราก็จะเปิดขึ้นมานะครับเดี๋ยวผมจะลองเทน้ำสัก500 ml นะครับแล้วก็ตัวกาแฟเนี่ยผมจะใช้ประมาณ4ช้อนแล้วเดี๋ยวลองชงดูก่อนว่ารสชาติมันเป็นยังไงพอกินได้ไหมถ้ารสชาติมันอ่อนไปพรุ่งนี้ผมก็จะเพิ่มจาก4เป็น6ช้อนแล้วก็น้ำครึ่งลิตรเท่าเดิมแต่ถ้าเกิดผมรู้สึกว่าโอ้ น้ำมันเยอะมากกินกันไม่ไหวนะครับ500 ml นี่ถ้าเกิดกินคนเดียวนะเดินกันทั้งคืนแน่นอนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะลดปริมาณน้ำลงแล้วก็อาจจะใช้กาแฟเท่าเดิมอันนี้ขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมกินแล้วชิมแล้วปรับสูตรได้เลยเพราะกาแฟแต่ละรุ่นแต่ละรสชาติแต่ละสายพันธุ์ไม่เหมือนกันโอเคไหมคราวนี้นะครับเราก็เอาซองกาแฟที่เราซื้อมานะครับเขาก็จะแพ็คมาเวลาไม่ใช้แล้วก็ม้วนพับพับพับแล้วก็หาตัวหนีบนะครับมันจะได้ไม่มีความชื้น นี่มันใช่เลยอะ ขนาดเก็บไว้ตั้งหลายปีแล้วนะไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่ากลิ่นยังหอมอยู่เลยนะฮะอันนี้เขาแพ็คมาดีมากนะครับเป็นกระดาษฟอยล์มาเลยนะครับซึ่ง ตอนนี้นะครับก็จะเห็นว่ากาแฟข้างในเนี่ยเขาบดมาเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้โชคดีหน่อยนะครับเป็นกาแฟทั่วไปนะครับเขาบอกเป็นกาแฟ number one นะจริงๆไม่ใช่หรอกมันน่าจะเป็นชื่อยี่ห้อนะครับเขียนไว้เนี่ยของเวียดนามนะมีคนเวียดนามเอามาฝากไว้นานละอันนี้มาลองชิมกันเนี่ยตักไปเลยนะฮะช้อนแบบนี้เลย ไม่ต้องปาดไม่ต้องเปิดอะตักเข้าไปเลยเทเข้าไปตรงๆแต่อย่าลืมนะครับข้างในนี้ต้องใส่กรวยกระดาษก่อนนะครับถ้าคุณไม่ใส่กรวยกระดาษนี่เดี๋ยวชงมานี่กากกาแฟมันจะเยอะนะฮะไปลองนิดนึง สา ว้าว โอ้ยใส่เข้าไปเลยคืนนี้ไม่ต้องนอนบอกเลยตัดงานกันยาวๆถ้าใครชงแล้วกาแฟไม่สะใจเติมใบไม้เข้าไปสักหน่อยก็ดีเหมือนกันนะเดินกันทั้งคืนหนักกว่าเดิมนะคราวนี้สู้แดดด้วยนะครับแหมไม่ธรรมดา คราวนี้นะครับเราก็จะเอาน้ำเปล่าเนี่ยนะครับเติมเข้าไปนะครับซึ่งอย่างที่บอกนะครับว่าคุณจะกินปริมาณเท่าไหร่สามารถเติมได้เท่านั้นยกตัวอย่างเช่นอยากจะให้กาแฟมันเข้มข้นหน่อยนะครับอยากกินสักแก้วใหญ่ๆ1แก้วแล้วก็ใส่กาแฟสัก2หรือ4ช้อนแล้วแต่ได้เลยครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับรสนิยมแต่ละท่านแต่ทีนี้นะครับเวลาคุณเติมน้ำนะครับไม่ใช่เติมตรงกรวยกระดาษนะครับกรวยกระดาษไม่ต้องเติมมันจะมีรูอยู่ข้างหลัง2รูใหญ่ๆนะครับให้เทใส่ตรงนี้แหละครับนี่เทเข้าไปเลยรูใหญ่ๆนี้ค่อยๆเทนะครับอย่าให้ไปโดนกรวยกระดาษนะครับเพราะคนละส่วนกัน เสร็จแล้วนะครับมันก็จะมีปริมาณน้ำนะครับขึ้นมาด้านข้างนะครับให้ดูจากแถบปริมาณน้ำด้านข้างนะครับ ตอนนี้นะครับผมเทน้ำแล้วประมาณครึ่งขวดนิดๆนะครับซึ่งตอนนี้มันจะขีดขึ้นมาเกือบๆจะเลข6เลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะดูกันนะครับว่าทำออกมาแล้วเทียบเท่ากับน้ำกาแฟประมาณสัก5แก้วนะแก้วละ 125 ml ก็ลองกันดูนะครับ วิธีการนะครับก็แสนจะง่ายได้นะครับ โดยการพับฝาตัวนี้ให้สนิทเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะต้มน้ำพอน้ำเดือดไอน้ำมันก็จะผลักดันเจ้าตัวน้ำเนี่ยวิ่งเข้าไปในหลอดนะครับ แล้วก็วิ่งโผล่มาตรงรูบริเวณด้านบนของฝา แล้วก็ค่อยๆ หยดลงไปนะครับสเปรย์น้ำลงไปบนกาแฟที่อยู่ในตัวถ้วยกรองของเรา และเมื่อกาแฟโดนน้ำเหล่านี้ซึมผ่านก็จะค่อยๆไหลลงมาที่ในโถของเราทีละหยดทีละหยดทีละหยดว้าว เดี๋ยวมาลอง test กันดีกว่านะครับว่าออกมาแล้วเป็นยังไง ทีนี้นะครับตรงบริเวณด้านหน้าเนี่ยจะมีเจ้าตัวปุ่มนะครับ อันแรกเป็นเปิดปิด อันที่ 2 เขียนว่าอโรมานะครับ ถ้าคุณอยากให้มันมีความหอมเนี่ยผมเดาว่าเขาน่าจะใช้วิธีปล่อยน้ำให้ช้าลง เพื่อให้มันการดึงกลิ่นดึงรสชาติเนี่ยค่อนข้างได้เยอะกว่าปกตินะครับ เพราะฉะนั้นคำว่าอโรมาเนี่ยก็จะทำให้มีรสชาติที่เข้มข้นและหอมอร่อยมากๆนะครับ ส่วนเปิดปิดเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นตัวควบคุมธรรมดา ซึ่งถ้าเราไม่กดอโรมาก็อาจจะได้ความเร็วในการชง แต่ว่ารสชาติเนี่ยอาจจะไม่ได้ถึงขนาดเต็มที่มาก เพราะฉะนั้นไหนๆก็จะลอง test แล้วกดอโรมาไปด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยนะ เดี๋ยวเรากดเปิดเนี่ยจะพบว่ามันจะมีไฟแสดงสถานะนะครับ ตัวนี้ยังมีหม้อต้มนะครับอยู่ที่ประมาณ 910 ถึง 1080 วัตต์นะครับ เรียกได้ว่าโอ้โหหม้อต้มแรงดันใช้ได้เลยทีเดียว ขึ้นอยู่กับปริมาณน้ำนะครับ เอาละว่าแล้วลองกดปุ่มเปิดกันเลยดีกว่า ไฟติดไหมเนี่ย ว้าว ไฟติดมาแล้ว ตอนนี้กดปุ่มเปิดเรียบร้อยนะครับ แล้วผมขอกดนี่ไฟติด 2 อันแล้วเป็นไฟ LED ขาวๆนะครับ นี่เขียนว่าอโรมากับเปิดเรียบร้อย ตัวนี้เห็นว่าเครื่องมันเริ่มมีการเดือดเลยนะ กุกกักกุกกักโอ้โหเดือดเร็วมากเลย เดือดเร็วมากนะครับ เพราะว่าเครื่องเขาก็ต้มค่อนข้างเร็ว จะเห็นว่าปริมาณน้ำของผมตอนนี้เริ่มหยดออกมาแล้วนะครับ ปริมาณน้ำเริ่มหยดออกมาเรื่อยๆแล้วนะครับ ว้าว อันนี้เนี่ยเห็นเลยนะครับว่าเป็นไอ้น้ำเกาะอยู่ข้างโหลเลยนะครับ น้ำหยดติ๋งติ๋งติ๋งลงมาเลยเร็วมากอ่ะ อันเนี้ยนะฮะ ก็เราก็ต้องรอจนกระทั่งน้ำเนี่ยมันหมดโถนะครับ เรียกว่าใกล้ๆหมด เครื่องเจ้าตัวนี้เนี่ยมันจะมี standby ไว้นะครับ มันจะตัดการทำงานอยู่ที่ประมาณ 40 นาทีหลังจากเปิดใช้นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเปิดไปแล้วน้ำมันแห้งจนหม้อมันละลาย จนหม้อมันพังไม่มีนะครับ พอมันร้อนมากๆไม่มีน้ำจะตัดนะครับ ในขณะเดียวกันถ้ามันเปิดนานเกินกว่า 40 นาทีก็จะตัดเช่นเดียวกัน ปริมาณของน้ำนะครับเมื่อออกมาแล้วเนี่ยใครที่อยู่ในห้องแอร์ไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะว่าเมื่ออยู่ในห้องแอร์เนี่ยเจ้าตัวนี้ plate เนี่ยเขาจะเป็น plate อุ่นนะครับทำให้น้ำกาแฟมันมีอุณหภูมิที่ดีนะครับอุ่นอยู่เรื่อยๆสำหรับบางคนนะครับที่อาจจะชอบกาแฟที่ไม่ต้องเข้มข้นมากแพ็คใส่ขวดนะครับแล้วก็ไปแช่ในตู้เย็นกินเป็นอเมริกาโน่เย็นนะครับก็สามารถทำได้เรียกว่าจิบได้กันทั้งวันเลยนะครับและตอนนี้นะครับเจ้าตัวเครื่องทำกาแฟของเราจาก Electrolux ก็ทำการต้มกาแฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งก็จะเห็นได้ว่าน้ำที่เราใส่เข้าไปเนี่ยตอนแรกปริมาณมันประมาณสัก 5 แก้วเกือบๆ6แก้วนะเพราะผมเทกะไปประมาณครึ่งขวด แต่ตอนนี้ใช้เวลาไม่นานเลยนะครับน้ำกาแฟเนี่ยเริ่มออกกันตั้งแต่ 1 นาทีแรกเลยนะครับแล้วก็ค่อยๆต้มตัวเองเดือดขึ้นมาน้ำก็จะไหลไปตามท่อตามแรงดันอากาศของไอการเดือดเนี่ยนะครับค่อยๆหยดใส่ตัวน้ำกาแฟ แล้วก็ออกลงมา รวมกันอยู่ในถ้วยแบบนี้หยดหยดหยดมาเป็นน้ำกาแฟ ตอนนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าในตัวเหยือกเนี่ยก็มีน้ำกาแฟอยู่ประมาณหนึ่งเลยนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกนะครับ ถ้าคุณใส่น้ำเยอะกว่านี้ ความเจือจางก็จะมากกว่านี้ หรือไม่งั้นคุณจะใส่กาแฟต้องเพิ่มมากกว่านี้ด้วยเช่นเดียวกัน ถ้าอยากกินเข้ม ใครอยากกินอ่อนก็ใส่กาแฟเท่าเดิมเพิ่มน้ำเอา อันนี้หลักการง่ายๆ โอเคไหมฮะ คราวนี้เราจะลองชิมกาแฟกันดีกว่านะครับ ตอนนี้มันก็ต้มเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ว้าว ถือว่าดีนะฮะ เพราะว่าตัวเครื่องเนี่ยจับดูแล้วเนี่ยก็แทบจะไม่มีความร้อนนะครับ สังเกตนะครับตัวไฟบริเวณปุ่มเปิดปิดเนี่ยจะเป็น LED ขาวๆ ถ้าคุณกดเปิดแล้วมันจะขึ้นมาเป็นไฟนะครับ ส่วนอโรมาถ้าคุณเปิดก็จะขึ้นมาเป็นไฟขาวๆเหมือนกัน ในขณะเดียวกันนะครับพอเมื่อมันต้มเดือดเสร็จเรียบร้อยแล้วน้ำหมดหม้อเนี่ยตัวเนี้ยมันจะเริ่มกระพริบ ซึ่งคุณก็จะสังเกตได้ว่ามันกระพริบแล้วก็จริงนะครับ แต่น้ำกาแฟก็ยังหยดลงมาในโถเรื่อยๆ ต้องรออีกสักนิดหนึ่งนะครับจนกระทั่งน้ำมันเลิกหยุดหยดลงมานั่นเอง แล้วเราถึงจะเริ่มทานได้ คราวนี้มาลองชิมกันดีกว่านะครับ ว้าว โอ้น้ำดูค่อนข้างเข้มนะฮะ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าผมใส่กาแฟเยอะไปหรือเปล่านะครับ เพราะผมใส่ลงไปทั้งหมด 4 ช้อนตวง อันนี้พูนๆเลยนะ แบบที่บดแล้ว แล้วก็เติมน้ำอีกประมาณครึ่งขวด 1 ลิตรนะครับ แล้วก็ลองชิมกันกลิ่นก็พอใช้ได้นะ กลิ่นหอมๆนวลๆดีนะครับ อันนี้เป็นแบบไม่ได้ใส่น้ำตาลไม่ได้ใส่นมเลยนะ แล้วลองชิม ก็ไม่เลวนะ รสชาติมันไม่ถึงขนาดเข้มหรือขมมากนะครับ รสชาติแบบสบายๆ ดื่มง่ายนะครับ แล้วก็น่าจะจิบได้สบายๆ ใครที่กลัวกาแฟขมเนี่ย ผมว่า 4 ช้อนน้ำครึ่งลิตรเนี่ยโอเคนะสำหรับผมผมโอเคเลย ส่วนโหมดอโรมาเนี่ยผมไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวต้องมาลอง test ดูอีกทีว่าถ้าไม่เอาแบบอโรมาเนี่ยเป็นยังไง แต่ผมเดาว่าน้ำน่าจะไหลเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็เลยทำให้ความหอมหรือความเข้มข้นน้อย แต่อันเนี้ยอยู่ในเกณฑ์ที่พอใช้ได้นะครับ ไม่ถึงขนาดหอมจัด อันนี้ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ของกาแฟที่คุณไปซื้อมาด้วยนะครับ แล้วก็อยู่ที่การเลือกสัดส่วนของน้ำกับปริมาณนั่นเองนะครับ แต่อย่างที่บอกนะครับ ถ้าเทียบกับการใช้เครื่องแบบแรงดัน หรือ moka pot นะครับ พวกนั้นจะดึงทั้ง crema ดึงทั้งรสชาติ ดึงทั้งกลิ่นนะครับออกมาได้ค่อนข้างมากกว่านี้นะครับ เพราะฉะนั้นความสะใจความเข้มข้นก็อาจจะเหมาะกับนักชิมกาแฟมืออาชีพนะครับ แต่ถ้าเกิดเอาสะดวกเอาง่ายๆอยู่กันเยอะๆ ต้มกันแบบชิลๆกินกันทั้งวันเนี่ยผมว่าเครื่องต้มแบบนี้ไม่เลวเลยนะครับ แล้วก็เรียกได้ว่าเหมาะกับคนที่กลัวกินกาแฟแล้วแพ้กาแฟหรือใจสั่น เพราะว่าอันนี้รสมันจะเบาลง ส่วนใครที่อยากกินหนักก็เติมกาแฟเพิ่มสักหน่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดใครอยากได้ hardcore แบบเอสเปรสโซ่แนะนำให้ซื้อเครื่องแบบแรงดันนั่นเองครับ อย่าลืมกดเข้าไปกดติดตามกด subscribe ที่จะไม่พลาดคลิปเด็ดๆของพวกเรานะครับ แล้วก็อย่าลืมให้กำลังใจกันใน www.hyperpixel.online นะครับ แล้วก็จะสามารถติดตามข่าวสารคลิปเด็ดๆ อุปกรณ์ IT อุปกรณ์สินค้าเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้าน Gadjet ต่างๆ รวมไปถึงอุปกรณ์คอมพิวเตอร์และโทรศัพท์มือถือนะครับ ก็สามารถติดตามรับชมข่าวสารของเราได้ และก็โอกาสหน้า ผมวรชาติศรีและทีมงาน จะมารีวิวสินค้าอะไรเจ๋งๆ ให้พวกคุณได้ดูอีก ให้พวกคุณได้เสียทรัพย์กันอีก อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ส่วนใครที่อยากได้เจ้าตัว Electrolux เครื่องนี้นะครับ ผมจะใส่ลิงก์เอาไว้ข้างล่าง description นะครับ สามารถเข้าไปกดติดตามกดซื้อได้เลยนะจ๊ะ จะได้ของแท้ประกันศูนย์ 2 ปีแบบนี้แน่นอนที่สำคัญที่สุดส่งไวด้วยจ้ะ แล้วเจอกันใหม่จ้ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ คืนนี้ยาวๆเลยนะครับ บอกให้เลยถ้าโดนแก้วนี้เข้าไป รับรองเพลินแน่นอนครับ สวัสดีครับ HYPER PIXEL.